สวัสดีครับ วันนี้ แนะนำอะไรครับ พืชตระกูลถั่ววัชพืชที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะมีประโยชน์ก็คือว่า ถ้าขึ้นนะครับดินไม่เสียเพราะมันเป็นตัวดึงไนโตรเจนในอากาศนะครับทีนี้ผมมาให้ดูนะ นี่คืออะไรอะ ไมยราบใช่ไหมครับหญ้าไมยราบนี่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 ไมยราบนะครับไมยราบก็คือภาษากลางเรียกไมยราบ ภาษาใต้บ้านผมนะ ผมเนี่ยเขาเรียกหญ้างับนะครับหญ้างับพอเห็นไหมพอเราโดนปุ๊บมันจะใบมันจะหุบนะ ไอ้ตัวนี้อย่างที่บอกหนึ่ง พืชตระกูลถั่ว จำผมเคยบอกได้ไหมครับว่าตระกูลถั่วรากต้องมีปมเมื่อปลูกในดินดินไม่เสีย เพราะว่ามันเป็นตัวดึงไนโตรเจนในอากาศลงสู่ดินนะครับวันนี้มาพิสูจน์อีกครับ พืชตระกูลถั่ว รากต้องมีปมเดี๋ยวผมจะถอนมานะครับ อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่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 คือปมนะ ปมเล็กๆนี่เนี่ยนะครับนี่คือปม นี่ผมเด็ดออกไม่ใช่เม็ดอะไรนะไม่ใช่เม็ดดินนะนี่คือปม ไอ้ปมที่ผมบอกว่ามันมีหน้าที่ตรึงไนโตรเจนในอากาศนะ แต่ตัวเนี้ยคือเม็ดนี้ถ้าเยอะนะแสดงว่ามันดีมันจะตรึงไนโตรเจนในอากาศได้เยอะนะ คือผมถอนมานี่ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่มีนะครับแต่มีมีน้อยนะครับนี่คือตัวหนึ่งนะขึ้นแล้วนะครับดินไม่เสียนะครับหญ้างับนะครับเขาเรียกหญ้างับ